สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการแม่จ๋าหนูเงียนนะครับกับนาย guardian ในนิเดียนะครับกับวันนี้มาสี่คนนะครับเราจะมาลง nest กิก้า nest Hell นะกิก้ากิก้า Hell นะครับผม ก็คงจะเข้าเซิร์ฟซีอีกไม่นานในไม่ช้านะครับวันนี้เราอยู่กับคุณอะไรบ้างแนะนำตัวเองทั้งสามสี่คนนะครับ
ไม่ต้องแนะนำมามั้ง
เออ
พอแล้วมั้ง
มีคุณคอนดอมนะฮะมเหศักดิ์คุณแมนปิ้งนะครับแล้วก็ไอเฮียอ้น ครับผม
หมูปิ้งไฟ
ฮะหมูปิ้ง
แมนปิ้งตลอด
ดีหน่อยก็ไม่ได้
เฮีย
เอ้า
นะครับ สำหรับ กิก้า Nest Hell นะก็มีความยากกว่าเดิมเยอะเหมือนกัน เยอะเหมือนกัน
กลัวอะไรกันเนี่ย
ไปลุยนะครับ ไปด่านนี้ก่อนเลยโอ้ด่านอะไรเนี่ยไฟกระตุก
เอาจริงเหรอ
กระตุกกระตุก
นี่แหละมาละห้องโกเลม
เอาจริงเหรอ
โกเลมเลยเหรอครับ
เออ
มันเยอะนะครับ
เริ่มมาก็โกเลมมาให้เลยเนี่ย
สำหรับโกเลมด่านนี้นะก็จะมีความยากมากขึ้นกว่าเดิมที่หายไว้โผล่นะผมยังเคยเกือบตายไปแล้วนะแม่งแรงมาก
เฮ้ยตาอ้นยิงฝั่งนี้
โอ้ย อะไรขนาดนั้น
ก็เล็งทางซ้ายดิ
ซ้าย
ซ้ายของตัวเด็ด
ยิงไปยิงไปยิงไป เดี๋ยวพอวงหมดเดี๋ยวพอวงหมดกลางพอวงหมดกลางโอ้ซับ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 อุ้ยรัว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 
อย่าให้เหลือดอกไม้ไว้ไหม
เดี๋ยวมาให้ว่าให้กันละ
สำหรับการเก็บเพจนะครับเก็บเพจของดันที่ก็ nest Hell ผมไม่รู้นะว่าเก็บยังไงก็ไม่ต้องเก็บแม่งหรอกที่หาย
รู้แค่ด่านพิษอะที่ว่าลากบอสเข้าไป
ใช่
ห้อง
เออ
โอ้เจ็บ
เอ้ยไอ้ห้องห้องบอสไอ้ที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนั่นน่ะรู้สึกว่าจะต้องไอ้นี่นะรู้สึกจะต้องฆ่าตอน ไอ้นี่หรือเปล่าไอ้หรือรู้สึกจะต้องรอให้
เฮ้ย
ไอ้
เราแม่ง
รอไอ้ไอ้หมัดลง ไอ้แท่งหินน่ะลงมารอบสองมั้ง หรือเปล่าผมจำผมไม่รู้นะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว จะนอนหาสวรรค์อะไรล่ะครับ แบง
แบงแบง
น่าจะเอาปืนนี้ไปยิงทิ้ง
มาแล้ว โดเออถ้าถ้าถ้าเอาปืนนี้ไปยิงสี่นะคงตายเร็วมาก
ถ้าเป็นบั๊กแบบเมื่อกี้อีกในซีนี่ก็โอ้โห
ไม่ไหวนะคะ
เยี่ยมเยี่ยม
เป็นกรณีศึกษาไปแล้วกัน
คือไวเกินอ่ะ ไวกว่าปกติเกินเท่าตัว
จะมาแล้วบอสบอสบอสจะมาแล้วเก้าวิ
อ๋อไอตอนที่หนูหลุดไปเนี่ยมันบักปืนใหญ่แล้วน่ะ
มาแล้วบอสมาแล้วบอสมาแล้ว
ไม่ได้ปรับ
บอสออกอะบอสออกอะ
ว่าเพราะว่าเพิ่งลงเพิ่งลงเมื่อวันก่อนเองก็ยังเพิ่งลงก่อนปิดเซิร์ฟอ่ะ
มันก็ไม่เร็วขนาดนี้
เออ ใช่
สำหรับบอสเจ้าโกเลมนะก็ความสามารถเปลี่ยนไปตรงที่ว่าเดี๋ยวดูนะครับท่าแต่ละท่าไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลย
กระโดดกระโดด
กระโดดสามทีนะครับไม่ใช่ไม่ใช่กระโดดทีเดียวนะท่านี้กระโดดสามที
อุ้ย
กระโดดสามทีนะกระโดดสามนะ
นะครับหนึ่งสองแรงมากนะครับเขาบอกว่าแรงจริงๆ
แต่ยกโล่กันได้ฮะยกโล่กันได้
อุ้ย
โอ้ยเชี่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 ย
นี่ไง
ท่านี้ถ้าวงเวทไฟนะต้องยิงคลิกขวานะให้เพื่อนยิงนะครับเราทำอะไรไม่ได้นะต้องเข้าปืนแล้วก็ยิงคลิกคลิกคลิกขวาใส่ คลิกขวาดีวะ
มันอยู่ไกล
จะตายจะตายยิงไปยิงไปยิงไป กูเห็นคนตายนะครับ
กูยิงไม่ได้มันไม่ให้มุมมันไม่ถึง
ท้าตายหาไปแล้ว
ของกูลูกบังอยู่ของกูลูกบังอยู่
หายตายห่า
ทำอะไรไม่ได้ เพราะมันอยู่ข้างหลังปืนพอดี
กระโดดโดดโดดวู้
โอ้ยสัตว์สามดอก ไม่ไหวแล้ว
ยกโล่กันได้ยกโล่ได้
ป้องกันตัวเอง
ไอ้อ้นไม่ยกโล่วะ
ไอ้อ้นไม่ยกโล่
โอ้ถ้ากูยกได้ยกแล้ว
แล้ว
กูโดนกูโดนมันเหยียบทีละแสนห้านะครับ
เย้ แบง
ขนาดเลือดสามแสนยังต้องนะครับ
นะครับจำไว้ว่า Gigantes Hell แรงมากนะฮะถ้ากระโดดสามทีไม่โดนหลบกันเนี่ยมีสิทธิ์ตายนะแล้วก็ถ้าระเบิดไฟเนี่ยถ้าไม่ยิงคลิกขวาเนี่ยก็ตายเหมือนกัน อย่าคิดว่า nest ห้าสิบ Hell จะง่ายนะครับ ยิงแรงกว่าซีนะ ซีนี่ขี้ๆไปเลยนะ
เอาปืนนี้ไปยิงซี
โอ้ยสบายแต่ซีตายแล้ว ตายตั้งแต่ชุดแรกแล้ว
มันไม่ต้องลงมาเลย
ต่อไปด่านเฮียนี่ก็
โอ้สวัสดี
ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนเท่าไหร่ ก็เหมือนเดิมแค่มันถึกขึ้นนะแล้วก็ท่าก็กวนตีนมากขึ้นโอ้ แย่ว่ะแย่ว่ะ โอ้ยโอ้ยสัตว์สัตว์สัตว์ ยังไงยังไง
โอ้ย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 โดน
โอ้ยเดินเดินไปเดินมาบอสตายทั้งนั้นไอ้มึงจะเร็วไปไหน เดินไปเดินมาบอสตาย
ไม่เห็นลงครั้งที่สองไงตาอ้น
ฮะ
เมื่อกี้ลงมาครั้งแรกก็มีไอ้จิ๊กซอว์ให้เก็บแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
เหรอ
โอ้
อันนี้ challenge ไม่ใช่ไหมวิ่งของใครของมันไม่ต้องรอ
ขอคู่ คู่คู่กับตาอ้นนะ
สำหรับด่านนี้นะก็จะเปิดแค่สองทางนะครับ
ตาอ้น
จะเปิดจะมีแสงเปิดแค่
เฮ้ย
ต้อง
สองทางแล้วต้อง
ตาอ้นตาย
ต้องเข้าทั้งสองทาง
กดปุ่มทั้งคู่นะ ถ้าไม่กดปุ่มทั้งสองทางเนี่ย
กดเลย
ประตูจะไม่ปิดเราก็จะตายห่ากันนั่นเองนะครับ คงจะเข้าใจกัน
อ่า
มัน
อวตารก็ไม่อยู่เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะฮะ
คือประมาณว่าแสงแสงจะสุ่มจะสุ่มทั้งหมดสองทางนะครับทาง
จะโดนเพราะติดลบบัฟครับ
อ่า
เปิดสองทาง
จะเอ่อไม่ทราบว่าไม่ทราบว่าเมื่อกี้นี้ใครไปกดใครไปกดไอ้ ไอ้รูปหัวรูปปั้นก่อนก่อนเข้าก่อนเข้ามาในดันฮะ
ไม่ได้กดนี่
เพราะมันจะตัด cutscene ออกทั้งหมดเลย
ว้าว
มันไม่มี cutscene อยู่นี่
ก็ดีแล้วนี่
ฮะ
ทำไมเหรอ
พอกดไปแล้วเนี่ยมันจะตัด cutscene ตลอดทั้งเกมเลย
จริงเหรอ
ไม่ไม่ใช่ใช่แต่มันมันก็มีมันมีปัญหาแค่ด่านด่านเต้น
จริงเหรอวะ
ด่านนี้ก็เหมือนกันตรงที่ว่าจะมันจะไม่มี cutscene ตอนไอ้เพลทมันออกอ่ะ
อ๋อ
อ๋อช่างแม่งเหอะ เราเราไม่ได้เอาเพจอยู่แล้ว
ตาอ้นมาข้างล่าง
แต่กูสนใจว่า
ไม่ทันแล้ว
ไอ้ห้องบนตรงนี้ไม่มีกูเลยเหรอ
ไม่ทันแล้ว
กดแม่ง ต้องกดต้องกดทั้งคู่นะถ้ากดถ้ากดแค่ประตูเดียวเนี่ยมันจะไม่ปิดนะ
คือ คือมันมันยังง่ายอยู่ว่าอ่าแสงนี่จะอยู่สองฝั่งก็จริงแต่ตรงข้ามกันตลอด
ถูกต้องนะครับคุณฟรีดอมพูดได้มีเหตุผลมากเอาควยไปอันหนึ่ง
คือถ้าเห็นข้างหนึ่งก็แบ่ง สองคนวิ่งไปอีกฝั่งก็ได้
คุณฟรีดอมมารับควยที่ประชาสัมพันธ์นะครับ
ฮะ
มารับควยได้ที่ประชาสัมพันธ์
รับทำไมครับผมไม่เล็กอยู่แล้ว
ในฐานะที่พูดมีเหตุผล
ผมไม่ช็อตเลยครับ
ไม่ช็อตหรอ
เออผมไม่
โอเควะแย่ว่ะไม่ไม่ไม่ช็อตอีกแล้ว มีแต่คนรวยว่ะเหี้ยเบื่อว่ะ
เย
ใช่ผมไม่
้
ตบแม่ง
แต่เน็ตช็อตอะ
เนทช็อตนะครับไปเอาที่ฟรีดอมนะเพราะว่าพี่ชอบช็อตเหมือนกัน ด่านเต้นนะครับ ใครจะกด
นี่ไงบันไลเกิดแล้วมึง
กูไม่จำนะ Hell นี่มันเร็วมากนะสำหรับโหมด Hell มันเร็วมากๆนะ
กูกูกดเองกูกดเอง
เบอร์หกเก้าอ่ะกดนะ
เอากำ
มากูกดนะ
ไม่
นั่นไงกูว่าแล้ว
เมื่อกี้มันแหลกไงเลยกดข้ามไปทีนึง
วายด้อมอย่ามาอ้างครับด้อมจำไม่ได้ก็ไม่ต้องบอกนะครับ
ไม่จำได้
ไม่เชื่อมึงหรอกนะครับ
ก็เนี่ยบอกเนี่ยบอกแล้วใครไปกดใครไปคลิกรูปปั้นตรงก่อนทางเก้าพอกดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม
เอาอันนี้ไม่ได้มองฮะอันนี้มองฮะอันนี้ไม่ได้มอง
อันนี้อันนี้เชื่อกูเชื่อกูอันนี้เชื่อกูเชื่อกูมาบอกแล้วว่าเชื่อกู
ก็กดมั่วเลยครับ
เฮียอะไรของพวกมึงเนี่ย
เป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
มันไล่ละมึง
หรือเปล่า
เออ
สนุกเหลือกำลังสนุก
อุ้ย อันนี้กูกดเองกูจำได้กูทำทัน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 มาอันนี้ เยอะเป็นไงเป็นไงงงงงงอันนี้ต่ออ่า โอ้ยเยี่ยมสุด
ตลกเลย
บักกะ
บูมชักกะละกะ
ไม่สนระวังที่หนึ่ง
อ๋อด่านนี้รู้สึกว่าบอสจะตีแรงมากนะก็ระวังให้ดีนะจ๊ะ ตีแรงสาดอะตีแรงสาด
ระวังแค่เต้นแค่นั้น
อุ้ย เย้ เขียมัน
ไม่ต้องตีแล้วครับแม่งตีแรงช้างอย่างนี้
โอ้ยลืมไปเรามีเอสคอตมาด้วยนี่หว่า
เออบอสต้องอธิบายเพิ่มนะตรงที่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่บอสเป็นอมตะนะ แล้วพอพอบอสเป็นอมตะเนี่ยเราต้องไปตีแท่นนะครับแต่ไอพวกเฮี้ยนี่มันตีเร็วเกินไปนะไอสัตว์
<laughs>
พอบอสเป็นอมตะต้องไปตีแท่นแท่นที่โผล่ขึ้นมาเพื่อทำให้บอสหายอมตะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆวนไปวนมา
ขอโทษตาอ้นนู่นที่เร็วเกินไป
สำหรับบอสกิก้าเฮลพวกมึง ช้าๆนะ ช้าๆช้าที่สุดเพราะว่าต้องต้องต้องไปต้องโดนท่าด้วย
อ๋อต้องดูท่าต้องท่า
ต้องโดนท่าต้องตายโชว์นะ
งั้นเอาเอาเก็บไว้ที่ไหนบ้างสามหลอดสองหลอด
สาม
สามหลอดแล้วกันก็ดูท่าไปด้วย
โอเค
วากิก้าเฮลความโหดก็ผมถือว่าโหดนะสำหรับตอนที่ต้องตีไอ อะไรวะระเบิดสามลูก
ไอ้ลูกไอ้ลูกบอลสามลูกใช่ไหม
ลูกบอลสามลูกถือว่าโหดโหดมากแล้วก็เจอเลเซอร์หมูนี่
เออ
ลูกระเบิดนิวเคลียร์
สำหรับท่าบอลก็จะปล่อยท่าแรกๆออกมาเยอะนะจะปล่อยท่าเด็ดๆออกมาตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับ
แล้วก็มันจะมีท่าวิ่งเนี่ยแหละ
ตีเบยตีเบย อุ้ยอุ้ยดิ่งมัสนา แล้วก็จะมีท่าระเบิดติดติดระเบิดติดตามตัวนะที่ผมโดนอยู่เนี่ยมี แผ่น
อ่ะแล้วไอ้นี่ไอ้นี่มาแล้ว
มาแล้วครับผมท่าเลเซอร์ฮะ
เลเซอร์มาแล้ว ดู
ผมจะบอก
ต้องมองต้องมองหน้าบอสด้วยนะฮะว่าเลเซอร์จะออกทางไหน
ผมจะบอกว่าอวตารก็กันไม่ได้นะจะให้ดูนะ ว่าโดนแล้วหนักขนาดไหนนะครับหนักนะครับหนักมากนะครับเหลือสี่แสนแล้วครับลดไปแล้วแสนหนึ่งนะฮะ ประเด็นคือต้องตีลูกสามลูกให้หมดนะถ้าตีไม่ไม่หมดทั้งสามลูกก็คือจะระเบิด ตายโหงตายห่ากันเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเราจะได้เห็น คนเป็นศพกันหน้าบัตรอีก one
เย่
two three กูไอรอนวิวแล้ว ระเบิดไม่ระเบิด ทันเหรอวะ
อะไรทำลายหมดแล้ว
โอ้ยทันเหรอวะ
โอ้ย
เซ็งกว่าพวกมึงไม่ทันดิวะต้องไม่ทันดิวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอพอก่อนพอก่อนดูท่าดูท่า
เอ้ยพอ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 
ต้องไม่ทันดิวะ ไม่แล้วก็ผมอ่าทีนี้เราจะได้ดูคนตายนะผมใจหยาด
ไอ้เดี๋ยวโดนระเบิดให้เขาดูแล้วกัน เดี๋ยวโดนระเบิดให้เขาดูแล้วกัน
ไม่ต้องฟันนะครับสกิดได้สกิด
ต้องให้โดนเลเซอร์ให้ดู
สกิดนะครับ
ไอ้ไม้โดนเลเซอร์ไปแล้วไง
กูโดนโดนโดนโชว์ไปแล้ว
ฮัลโหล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 
แต่ว่าเรามาเอาอันนี้กันนะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ชิบหายละ ยังไงดี กูไม่รู้จะการยังไงละกูการทุกทางแล้วกัน ครับก็ bye bye นะครับเจอกันใหม่โลกหน้าก็โลกหน้าผมขอเกิดเป็นปลาฉลามแล้วกัน
มีของกะลีเอาเก็บให้ด้วย
ฮะ เฮลนะน้องเฮลเฮล
เอาไม่มีเหรอ
bye bye
ตู้
เฮลตกเครื่องประดับ
ท้องฟ้า bye bye สายลม
โอ๊ยขอโทษค่ะลืม
จิตใจดวงกลมๆวันนี้ถึงคราวเกเร คุณรอด
ไอ้ที่ตายนี่สองแสนแปดนะฮะแสนแปดนะฮะ สองแสนแปด
เลือดสามแสนฟิวนะฮะ
สองแสนแปดกับ defense แปดเก้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ
วันนี้ถึงคราวเกเรแต่งตัวเดินทางข้าเลยไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงๆมันมีมันมีโหดแค่นี้แหละ โร ดิ่งแม่ง เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดแบก โอ้ย
แหวกแหวก
ข้ามันข้ามันข้ามัน ชัดโอ้โหกิ้งอย่างนี้ ตายเถอะจะไม่เป็นภาระของลูกหลาน อุ้ยอะไรอ่ะอ๋ออินควิดเหรอ นี่ก่อนไอแมนแมนปิ้งเปลี่ยนเป็นอินควิดแล้วเหรอ
กับกับเซนเซนโดนแบนเนี่ย
ตัวนี้มันตัวใหม่เก่าโดนแบนไปแล้วไง
อ๋อตัวใหม่นี่ว่ะอ๋อเป็นอินควิสเตอร์นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เปลี่ยนกลับไปเป็นละเพราะเดี๋ยวตาเบนจะย้ายไปเล่น
อ๋อฮะ
เซเลน่า
อ๋อเซเลน่าวิลเลียมอะนะ
เซเลน่ากับมาเจติ
โอ้ยเฮียลูกออฟโอ้ยเซ็งเซ็งเซ็ง นะครับไหนคุณแมนปิ้งช่วยโชว์ท่า Inquisitor ให้ดูหน่อยดิ Ex มันอะ ไอท่าปลาปลาปลาบอลปลาบอล
จะเอาใส่หน้าเลยนะเฮ้ย เก็บของก่อนไหม
ไหนโชว์ท่า Inquisitor Inquisitor ไม่ต้องเก็บกูจะดูท่า
เอ
เยโด นะครับก็เป็นลูกบอลสายฟ้าที่อลังการงานสร้างมากนะ
เฮ้ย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 ลูกค้าลูกค้าทุย
กด โอ้สิบ เอ่อท่านี้มันเป็นยังไงบ้างอะคุณคุณแมนแมนแมนปิ้งท่านี้มันมันดีไหม
เฮ้ยแพนโดล่าแพนโดล่าแพนโดล่า
แพนโดล่า
ดีดีดี
ดีเหรอไอ
ท่าท่านั้นของอันมิน
แพนโดล่างั้น
ดีมากดีมาก
มาม่ากันก่อน
ไอไอบอลสายฟ้านะ
แรงแรงขึ้นเยอะ
เลย
ใช่แรงขึ้นเยอะก็ดูดศัตรูเข้าตัว
อ๋อทั้งทั้งดูดด้วยใช่ไหมเหมือนเหมือนในคลาย
เข้าลูกบอลด้วย
black hole ปะ
ใช่
โอ
ก็ฮิต
จูปิเทล
้
ระเบิดที่สุดท้ายอ่ะจะโดนช็อตแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ทันเดอร์
โหขนลุกขนลุกขนลุก นะครับก็พบกันใหม่คลิปหน้าๆนะครับคลิปคลิปหน้าน่าจะเป็น Green Dragon นะก็เตรียมตัวเงื่อมกันให้ดีนะครับบ๊ายบายสวัสดีฝันดีสำลีแปะหัวเบลอๆแล้วก็ก่อนจบคลิปนะครับเรามาดู
แพนโดล่าไง
เออ
เทศกาลวัน Halloween ของเกาหลีนะเอามีลูกโป่งนะครับ
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
ลูกโป่งเป็ดนะครับลูกโป่งฟักทองนะครับฟักทองลอยละล่วงละเฮี้ยงนะครับ
อ่า
มีไม้กงไม้กวาดโอ้โหมีโยงใยนะครับน่ารักเชียวเดียวเชียว
คุณไม้มาดูนี่
โอ้ยนี่ครับ ฮัลโหล yeah
คุณไม้มา
baby
พันสี่ใช่ไหมโอ
ดูนี่
yeah ฮัลโหล
เคสัตว์
คุณไม้มาดูนี่
อะไรดูอะไร
หนึ่งสองสาม
ไหนอะ
นี่ไงเป็น
เอ้ย แปลงได้ไง
มันมียา
เป็นแคสเปอร์
แปลงได้ไงยาอะไรที่ไหน
ยาสูบ
เอาก็ที่บอกไงบอกไง
เป็นเป็นยาผี
อ๋อตุ่มนะ
อืม
เออที่ว่าออนครบสะออนครบครึ่งชั่วโมงไปเปิดกล่องอ่ะ
เออโอ้ย
อ๋อเชี่ย
อืม
แล้วคุณมาคุณมาเหสักกลายเป็นวิญญาณไปแล้วกูอยากแปลงมั่งเดี๋ยวกูต้องเปิดให้ได้นะครับก็เจอกันใหม่จริงๆนะคราวหน้า
อยู่ไหนกันวะอยู่ตรงไหนกันวะ
บายบาย
รออีกสองอี
ไหนกันเนี่ย
นะครับก็มาดูครับผมเปิดได้ยาแปลงร่างแล้วนะเดี๋ยวจะมาแปลงให้ดูเอ้ย
อยู่ตรงหน้ากองจดหมาย
จดหมายบนหรือจดหมายล่าง
เย้เย้เราบน
เอ้ยได้ได้หางด้วยได้หางด้วยได้หางด้วย
หางอะไรหางกี่วัน
โอ้ยหางมันไม่ถาวรอยู่แล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่ถาวรอยู่แล้ว
อ๋อจริง
มันหนึ่งเดือนหนึ่งเดือน
เฮ้ย
มันมีคนได้หางวอนด้วยนะถ้าจำไม่ผิด
ไม่ใช่ถาวร
เอ้าเหรอ อะ
โอ้โห
มีถาวรด้วยเหรอ
อ้า
ใส่ซีใส่ซี
โชคดีโชคดี
กูได้หางถาวร
ไม่แต่ stat มันก็กากอยู่ไม่ใช่เหรอ
บักกะอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เย็ดสามงาม
ถ้าใส่ครบชุดก็ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้หาง
ไม่ ไม่ใส่ครบชุดมันก็ยังหนักกว่าใส่เซตเขียวนะ
อุ้ย นี่กูเปิด
อ่ะนะ
เออใช่มันกากเซตเขียวนะ
อืม
นี่
เย็ดหางถาวร
ปัดโท
ดุกดิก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  ไอ้เหี้ย
เฮ้ยช้า
แปลงแม่ง
เอ้าทำไมทุกคนได้ไอไอไออันนั้นกันเยอะจังเลยวะทำไมเรามีแค่อันเดียวเองวะ
เย้ เย้ come on baby woohoo
เก็บของเก็บของเก็บของ
ผีเต็มเมือง
แมนปิงกูจะฆ่ามึง
เอาเก็บไม่ได้เก็บไม่ขึ้นเก็บไม่ขึ้น
แดกแม่งแดกแม่งแดกแม่ง นะครับก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมผมได้เปิดกล่องได้ละได้หางถาวร
หาอะไรแดกบ้างดีกว่า
คอสแม่งเลย
นะ ไม่มาสวัสดี นะครับก็ไม่จบคลิปสักทีนะฮะไอห่าไอ้ต้อมครับใส่หูโชว์ใส่หูโชว์
แล้วก็มีเนี่ย มันจะมีรอยสักบนหน้าแต่มันจะอยู่กลางหน้าผากทรงผมกูมองไม่เห็นอ่ะ
อืม
ไอ้ด้อมใส่หูโชว์ใส่หูโชว์กูเปิด
ทรงผมหนูเห็น
มันจะเป็น
กูถ่ายอยู่ใส่หูโชว์
ไม่มึงมึงรู้จักไอ้คูโรโลลูซิเฟอร์ปะล่ะ
นะครับก็ดูคุณนี่นะ
จะเป็นลายอย่างนั้นอ่ะ
มิเนว่านะเป็นหูฟักทอง
ฮันเตอร์อ่ะ
เปิดจากกล่องได้เหมือนกันนะโอ้ย
อืม
มันก็เป็นอะไรนะรอยรอยสักปะตรงกลางหน้าผาก
รอยสักบนหน้าผาก
เย้
อืม
อืม
คุณมเหศักดิ์นะครับก็ขอบคุณที่โชว์ให้ดูนะตอนนี้เราผมเป็นวิญญาณ <laughs> ครับก็ไม่จบคลิปไม่ทีนะจบแล้วทีนะครับบ๊ายบาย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 
นี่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 